มาแม่
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีตอนค่ำๆนะครับ FC เนาะ ล่าสุดนะครับผมตอนนี้
เด็ดพริก
โอ้ น้องมาต่อยก็ทำการเด็ดพริกนะครับผม
แม่ไปมาได้อะไรบ้าง
ได้อะไรแม่
อันนี้นะซื้อนะ ก็ได้ชะอม ก็ได้พริกนั่นแหละ ซื้อพริกด้วย
ได้ชะอม
ก็มีมะละกอ รักนะ
มะละกอรัก
รัก
โอ้ มะละกอรัก
บอกตรงๆเลยว่ารัก
มะละกอรักนะ FC นะครับผม
มะละกอสายพันธุ์รัก
ใช่ แล้วก็นี่ มีมะเขือพวงไหน
เออ
ตรงๆเลยว่ารัก
โอ้ มะเขือรักนะฮะ FC นะฮะ
อันนี้ก็รัก
โอ้
เมย์ได้มาอันนี้มานำพัด
นี่ครับ
มะเขือพวง
เราก็
บ้านผม
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้คือ
นะครับ FC อันนี้เราจะมาทำการผัดมะละกอใส่ชะอมนะครับ ใส่มะเขือพวง
ใส่มะพริก
ใส่มะพริกนะฮะ FC
เจ้าจะกิน
นะ
มีแต่สิ่งที่รักรักทั้งนั้น
รักเอาทั้งนั้น
สายพันธุ์รัก
เอาวันนี้มีเซอร์ไพรส์
ฮะ
ไม่ได้รัก
หลังจากรักเสร็จแล้ว
อ้าว วันนี้มีเซอร์ไพรส์
มีแต่เรื่องรัก
นะครับ
รักรัก อันนี้รัก รัก รักขโมยอันนี้นะ
ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ติดดอก
รักขโมยเสร็จแล้วเราก็มาเซอร์ไพรส์
โอ้ มีเซอร์ไพรส์อีกนะฮะ FC
เซอร์ไพรส์จากคุณยาย
คุณยาย
USA
โอ้ ว้าว
เดาเดาว่าใครบ้าง
พ่อ
โว้ย เจ้าคุณโลโตคน
ให้ผมเดานะครับ
มีค่อยแล้วก็มาต่อยก้อย
ไอเดียมาต่อยสองแล้วเหลืออีกหนึ่ง
แล้วก็ก้อย
อ่ะ มา
เป็นผมนะครับ FC
อ้าว มา
ถอยออกไป
มา
มา
ไอเดีย
เฮ้ย อย่าวางก่อน วางก่อน
แล้วก็มีของ
โอ้
ต้องเป็นของไอเดียนะครับ FC
อันของครับ
ลุงนี่ก็มานี่นะแม่เนาะ
ขอบคุณนะครับ
อ่ะ ให้คุณยายสุขภาพร่างกาย
ขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ร่ำรวยร่ำ
ร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่ 1 พันล้านนะครับ
ขอบคุณสำหรับค่าขนมค่ะ
ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะครับ ขอบคุณครับ
ไปเอาน้องหมาออกมาทีนี้
นี่
อ่ะ มาต่อย
เฮ้ย
ขอถุงมือ
มาต่อยอีกนะครับผม
มาต่อยนะ
ว้าวว้าว
คุณยายจาก USA เช่นเคย
โอ้คุณยายจาก USA
นะครับ ให้ค่าขนมเนาะ
มาต่อยอวยพรให้คุณยายด้วย
ก็ขอบคุณสำหรับค่าขนมนะคะ ขอให้คุณยายสุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยด้วยนะครับ
คนที่สาม
พ่อ
โอ้
น้องก้อยไม่ได้ ให้อีพ่อ
ฮะ อู้
ลุงนี้
ให้ลุงนี้อีกนะ FC
ลุงนี้ถึงกับอุ้ย
นะครับ FC ผมขอขอบคุณคุณยาย
USA
USA ขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย ขอให้ถูกหวยเยอะๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับ นี่นะ FC เนาะ ก็เซอร์ไพรส์นะครับ อ้าว แล้วมีใครอีกทางนู้น
ทางนู้นก็แจ้งไปแล้ว
อ๋อ
อันนี้คือเราทำที่บ้านเรา
อ๋อ
ทำไปทีละคลิปทีละคลิป แล้วก็ติ๊กติ๊กติ๊กไว้ เพราะว่าแม่มีสมุดโน้ต มีสมุดบันทึกไว้อยู่
นะ
ว่าเราให้ใครบ้างแล้ว เราก็ให้ใครบ้างอะไรบ้างยังไง เพราะว่าคุณยายก็ได้อ่าน Messenger นะคะ เฟซบุ๊กเรียบร้อยแล้วคุณยายบอกโอเค
โอเค
นี่แหละคือยายต้องการ ก็แจกแจงทุกสิ่งอย่าง พร้อมรายละเอียด
ครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณยายจาก USA นะฮะเนาะ ที่มอบค่าขนมให้กับทาง ฮะ
ข้าวเนาะ
ให้ค่าขนมนะครับ ลุงนี้นะฮะ ค่าขนมน้องมะต๋อย ค่าขนมน้องไอเดียนะครับผม
คุณพี่ท่านได้เอฟ
ห้องครัวให้นะครับ
นี่ท่านได้เอฟเลย
อ่ะ วันนี้ก็จะจัดเมนูอะไรเนาะพี่น้อง
เอามีซื้อพอได้ถือละเศร้าเพิ่นเบิดคือเก้า
ก็ขอให้ท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจนนะฮะ ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ รางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ก็ว่าไปนะครับผม นะ <coughs> ขายนะครับ ช่วงนี้นะครับ FC นะ มันไปไหนไม่ได้นะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับ นะ 40 องศานะครับ พี่น้อง FC
ส่วนน้องไอเดีย
โอ้ย มันร้อนสุดๆ นะครับ ทุกท่านนะ พัดลมเอาไม่อยู่ครับนะ พัดลมนี่พัดไอร้อนนะ
มีแต่แนวรักๆ
นะ มันจะพัดไอร้อนนะครับ เข้าหาตัวเราเนาะ ก็ช่วงค่ำนะ ก็พาลุงนี้นะ ไปเอาขี้แกบนะครับ 30 กระสอบนะ มา ขี้ไก่แกบนะ มาใส่ที่นานะ แต่ยังไม่หว่านเนาะ ไม่ยายนะครับ ก็
แล้วค่อยมาหว่านก็ได้
ใช่
น้องไอเดียก็ได้มีตังค์แล้วก็สงสัยจะหมดวันพรุ่งนี้นะครับ FC
ซื้อขนม
ดึกๆ มาก็
แจก
แจกเช้าๆ เนาะพรุ่งนี้เนาะ ไอเดีย
ตามห้างเลยเนาะ
น้องไอเดียไม่รู้จะทำกับข้าวอะไรวันนี้
มาต่อย ถามมาต่อยก่อน เหลือกี่บาท เอาเงินไปเมื่อเช้าเหลือกี่บาท
เหลือ 60 บาท
โอ้
เพราะเมื่อเช้าก็ซื้อนมกล่องนึง
ไปกินข้าวที่ไหน ไปกินข้าวที่ไหน
กินข้าวผัดให้ไอเดียไปซื้อให้
เหรอ นี่นะครับ ก็น้องมาต่อยเนาะ ก็ลงไป
ไปต่อย
ไปฝึกนะครับ ไปฝึกงาน ฝึกงานอยู่ที่
ไปเรียนรู้
เรียนรู้เนาะ
ไปเรียนรู้
อ๋อ ไปเรียนรู้นะฮะ อยู่ที่ รพ.สต. เนาะ รพ.สต. ที่
เอาเต็มเลยปะ
อนามัยบ้านกกตูมของเรานะครับ
ฟันผิดแล้วก็กรอบ
ไม่ใช่ปิด เด็ด
เด็ด อ๋อ ปิดนั่นนี่แม่ โอ้ย
ปิด
อีสาน
คือภาษากะลึง ปิด
โอ้ย นี่นะฮะ
เนี่ยเต็มแห้งเลยไหมเนาะ มันก็อัดไม่ได้
ไม่ได้กี่ถุงเข้าไปนี่
เอามา เทเอาลูก
ว่าจะชวนลุงนี้ ลุงนี้ก็สงสัยไม่กล้าไปนะฮะ FC
ไปล่าท้าผี
ล่าท้าผีนะครับ ฮะ
เดี๋ยวนี้ยังติดตาอยู่
โอ้
โอ้ย ไปไม่เป็น มันก็ไม่ได้ไปหาคบ
ไม่ต้องไปไกลนี่ ใกล้ๆ นี่
ตอนไป ตอนไปมันตาย เพราะ
ฮะ ไปดูถ้ำด้วย
หลาย
พรุ่งนี้นี่ ดูก่อนนะฮะ FC นะ อาจจะได้ไปเนาะ มอบข้าวสารนะฮะ ให้แม่น้องแอปเปิ้ลนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะไปเท่าไหร่นะช่วงนี้นะครับ FC มันอากาศมันร้อนนะครับ นะ
ร้อนมากเลย
เออ มัดก่อน
อ้าว คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเนาะ เจอกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ